อ่า สวัสดีครับ <laughs> ก่อนที่จะดูคลิปนี้อย่าลืมไปกระทืบไลค์กระทืบแชร์แล้ว ไม่มีแชร์ไม่ใช่หรอ <laughs> และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนเอา Pal Hair นะฮะ P A L H A I R ที่ เก้าสิบ Robux และสำหรับคนที่ยังเป็น guest อยู่และอยากได้ Pal Hair เหมือนพวกพวกคนที่มี คือผมนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเจ้าระดับของคนที่ชอบที่สุดในเกม Roblox หรือเปล่า ผมไม่รู้นะคะว่าทุกคนชอบผมนี้มากที่สุดหรือเปล่าอ่ะ อย่างแรกครับ เข้ามาในหน้า login นะฮะอ่ะผมต้องตั้งชื่อยาวๆนะครับ อย่างเช่นผมชื่อว่าประกอบผลใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงไป แต่ผม control V เพราะผมก๊อปไปแล้วนะ อ่ะ ผมใส่ลงไปเลย รหัสผมดูได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าผมจะกดไปเลย ผมไม่พิมพ์ให้ดู ผมขี้เกียจพิมพ์ฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมพิมพ์มันก็ได้ ผมจะไม่พูดนะฮะ <laughs> ผมพูดไปท่านผู้ชมก็อย่า จะพิมพ์ทำไมอ่ะ นี่ จะพิมพ์ทำไมเนี่ย <laughs> รหัสของผมแน่นอนครับ ต้องมีแปดตัวขึ้นไปนะฮะ หรือเกินแปดตัวไม่ได้ <laughs> อ่ะ ของผม อันนี้ผมจะเลือกวัวๆเลยนะ ผมจะเป็นประกอบผลเหมือนเดิมนะ ผมเป็นเพศชายครับ จะกด sign up ก็ได้ ผมกดไปแล้ว กดหลายครั้งนะ sign up มันจะกดหลายครั้ง แต่ว่า กด login ง่ายกว่าครับ login ง่ายกว่า รอแป๊บนะ อ่า ก็เข้ามาคุณก็จะเห็นว่า คุณอ่ะ เป็น skin นี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ แป๊บนึง คุณจะเป็น skin นี้นะ นี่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  คุณจะเป็น skin นี้ หรือไม่ก็ตัวเทาอะครับ อ่า แค่นี้แหละครับ สุดท้ายครับ คุณก็จะ อะไร อ่า คุณจะ อะไรอ่ะ ก็จะได้ skin นี้มา คุณเข้าไปในเกม คุณก็จะได้ skin นี้มาในครอบครองของคุณ แล้วคุณไปซื้อของอะไรมา ใส่ไป อย่าลืมใส่ผมนี้นะครับ น่ารักมาก อ่าน skin ของผมเป็น skin นี้นะ add friend มา add กลับหมดครับ คุณค่าเรา เรา unfriend แน่นอน <laughs> บอกไปแล้วนะครับ คลิปไหนมานะ ถ้าคุณน่ะ คุณมา add friend ผมแล้ว add friend ผมก่อนแล้วคุณน่ะบอกชื่อผมมา เดี๋ยวผมจะ ก๊อปชื่อคุณแล้วมาใส่ แล้วผมน่ะ ถ้าคุณ add ผมมาแล้ว ผมจะมากดตรงนี้ครับ <laughs> ผมจะมีตัว A นำหน้าแล้วผมจะกดตรงนั้นเลยครับ แล้วคุณก็จะได้เป็นเพื่อนกับผมไปตลอดกาล แต่ถ้าคุณ คุณ แกล้งผมหรือฆ่าผม รับรอง unfriend แน่นอนครับ อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กันด้วยนะครับ จะพูดมากทำไมดิ <laughs> เป็นว่าปิดคลิปเลยแล้วกัน อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณมากๆทุกท่านที่ดูนะฮะ อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe อะไร พูดมากทำไมยังไปปิดคลิปแล้ว